เหตุการณ์มาสัมมนาสร้างความสัมพันธ์ของพนักงาน
นี่กิจกรรมสนุกสนุกทำหน้าเบื่ออะไร
สัมมนาวันนี้จะมีกิจกรรมให้ทุกแผนกได้เล่นสนุกสนุกค่ะทุกคน
แค่บางแผนกนะสิ
เอารุ่นพี่ทรงตัวดีๆนะครับ
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยแว่น วิ่งสามขาไม่ใช่คลานนะเว้ย
ทำไมวิ่งสามขาแล้วเหมือน กูโดนกระทืบวะ
ลุกขึ้นมาสิวะ
มาเพิ่มความสามัคคีกับการยืนเกาะกันบนกระดาษ ฮ่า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 
ยืนบนกระดาษแผ่นเดียวมันจะไปยืนได้ยังไงวะแล้วเบียดกันอย่างนี้มันก็ต้องล้มสิเว้ย
รุ่นพี่ไหวเปล่าไม่ไหว
เอารับนะ รุ่นพี่
เพิ่งยกตะกร้าฟาดหน้าทำไมกิจกรรมเสริมความสัมพันธ์แต่ทำไมสะบักสะบอมขนาดนี้วะ
รางวัลคนแกร่งแห่งปี คือพี่แว่นจ้า
อยากกลับไปดูซีรีส์จีน costume แน่นๆแล้ว
อ่ะเก็บคางดีๆนะ จะกดคอให้
ตอนแรกเพื่อนเราต้องขโมยดวงคนนั้นนะ
อย่าให้หัวหน้ารู้เรื่องนี้พอ